สบายดีพี่น้องสุพัุพลเมือนี้เมื่อนี้น้องโตอ่าสิไดอันฝากล่อคันนี้จำเป็นต้องได้ไซเป็นเบิ่์เห็นคลิปของอาอ่าเป็นบวบาหวาต้องการจงได้ล่อไปให้คนผู้นึงที่มาเป็นลรกเบาหวานเนาะลูกบอดายยางบอดายกันเลยว่าเป็นอยากได้ลอ นี่คิดว่าสีเหมาะสมเนาะเพราะว่ารอตัวนี้นี่มันก็เป็นรอที่นั่งได้นอนได้ปรับนอนได้นะไปให้เพลินคือสีเหมาะสมหลายนะจังซันจังวะสิได้ฝากไปให้เพลินนะฝากไปเพลินในมือนี้อือว่าในนี่นี่ก็สิได้เช็กกวดบึงก่อนเนาะมาเราเห็นว่าลมยางนี่มันก็เหี่ยว ย่างบริษัทโดนลันได้ไปเช็คลมใหม่แล้วกัสิีได้ฝากไปเมื่อน,นี้ไปให้อาลีส่งต่อให้เพิ่นชื่อว่าแม,แม่เมทาไพนะบ้านป่าขยงเมืองพลทองแข่งจำปัสสักวัดนะขอให้ประฮอดประทึงแต่ว่าสิได้ไปเช็คไปกวดบึงให้มันมีความเรียบร้อยซะก,ก่อนจึงส่งไป อันที่ว่า,าทางในนี้มันกะใส่เครื่องได้เนะาะใส่เครื่องได้ละกันมันมีระบบอันคาดของมันเนาะมีเบรกเบรกหรือว่ามีบลปรับปรับขึ้นลงได้ปรับขึ้นปรับลงกันกดที่นี่ละกันถือว่าปรับสูงปรับต่ำได้อันนี้คือล้อตัวนี้ มีความสะดวกในการปรับขึ้นลงแล้วก็มีเบรกมีเบรกตีนล็อกตีนได้ล็อกตีนลอ็อกนี่ได้มีวัสสะดวกในการนิวไปหรือว่าใช้ได้อยู่ในภา,ายในเฮือนมาสัน้นในบ้านมืดท่อนี้ลงมืดท่อนี่ปรับนอนสำนิพอดีอิงเทิง อ่าอิงเทิงได้เนาะคันปรับตั้งกันมันจะเป็นแบบสิปรับนอนกระลงแบบสิอ่าเทวาร้อนนี้จะส่งไปให้เพิ่นนะในมือนี้ฝากไปกะได้มั่งออกแบบสิเนาะไปฮอดแล้วจึงประกอบอีกเด้อประกอบกับวัชยางเราใส่ยอยู่ในไปตามหุบเดิมของมันที่ได้ส่งหบุบมาอ่าอยู่ในนี้ก็มียาเด้ยอยาดีบอวาน กวดหนึ่งนะที่ส่งให้ไปกินบางติดตามบมืองอาการคือดังที่คำแนะนาของมอันม่อขนาะนะนะดเนาะฉิดส่งคลิปให้เธอหนึ่งเนาะเครื่องที่ฝากไปแม่ทาวไพรฝากขนันยงเนาะเมืองเมืองพลทองแขวงจับประสัตรนะได้ฝากนำมามีจะมีล่อเนาะมีล่อหนึ่งคันและก็มียา ดีบวานหนึ่งกวดเนาะได้ส่งไปให้ท่าวาให้ไปหอดประถึงเดอ้อให้เป็นด้สซำไส้ตามที่ต้องการเนอะอาะแมนลันยากะ <c oughs> เอาไปให้ซื้อไปให้กินลองเบิ้งสำหรับลอ่อฮันมัน,นให้ประกอบตามแบบเก่าของมันเดอ้พอพราะว่าได้ถอดออกทับเข้าไปคันบถอดเหมือนกันขึ้นรดยากทับเขา ประกอบตามรูปแบบเดิมของมันประจันทร์ยาก,การให้กินตามแบบที่หมอพันแนะนำนะแนะนำขอสำนีกกันได้พี่น้องได้ในคลิปนี้นาาฝากกดไลค์กดแชร์ฝากซองน้องตูนผงนำมดทุกปูคนเดอพี่น้องเดอร์สุขดีมีสขอบใจหล,ลายสบายดี